ลุกอย่างเร็วเลยเว้ย
ไหน
นั่นกับตั้มอีกแล้วอ่ะ
พี่บอกออกมาพร้อมงาน แกงส้มด้วยนี่นะ
ตั้ม ตบอย่างแรงเลยเมื่อกี้เนี่ยตอนออกมาถ่ายไม่ทัน
อุ้ยออกพร้อมว่ะ
กอดกับใครกัน
ออกมาพร้อมกันจริงๆ
ทำไมมันผิดปกติหรอเรา เห็นไหม